คำศัพท์ภาษาเกาหลี ในชีวิตประจำวัน
아스파라거스,
หน่อไม้ฝรั่ง
아보카도,
อะโวคาโด
콩,
ถั่ว
피망,
พริกหยวก
브로콜리,
ผักชนิดหนึ่ง
양배추,
กะหล่ำปลี
양배추 순무,
หัวผักกาด
당근,
แครอท
콜리플라워,
กะหล่ำดอก
샐러리,
คื่นช่าย
치커리,
ชิคโครี
고추,
พริก
옥수수,
ข้าวโพด
오이,
แตงกวา
가지,
มะเขือยาว
회향,
ยี่หร่า
마늘,
กระเทียม
녹색 양배추,
กะหล่ำปลีเขียว
케일,
ผักคะน้า
부추,
กระเทียมหอม
상추,
ผักกาดหอม
오크라,
กระเจี๊ยบ
올리브,
มะกอก
양파,
หอมหัวใหญ่
파슬리,
ผักชีฝรั่ง
완두콩.
ถั่ว
호박,
ฟักทอง
호박씨,
เมล็ดฟักทอง
무,
หัวไชเท้า
붉은 양배추,
กะหล่ำปลีแดง
고추,
พริกแดง
시금치,
ผักขม
고구마,
มันเทศ
토마토,
มะเขือเทศ
채소,
ผัก
호박,
บวบ
에어로졸 통,
กระป๋องสเปรย์
재떨이,
ที่เขี่ยบุหรี่
아기용 체중계,
เครื่องชั่งทารก
공,
ลูกบอล
풍선,
บอลลูน
팔찌,
กำไล
쌍안경,
กล้องสองตา
담요,
ผ้าห่ม
믹서기,
เครื่องปั่น
책,
หนังสือ
전구,
หลอดไฟ
통,
กระป๋อง
촛불,
เทียน
촛대,
เชิงเทียน
상자,
กล่อง
새총,
หนังสติ๊ก
시가,
ซิการ์
담배.
บุหรี่。
커피 분쇄기,
โรงบดกาแฟ
빗,
หวี
컵,
ถ้วย
행주,
ผ้าเช็ดจาน
인형,
ตุ๊กตา
난쟁이,
คนแคระ
계란컵,
ถ้วยไข่
전기면도기,
เครื่องโกนหนวดไฟฟ้า
부채,
พัดลม
영화,
ฟิล์ม
소화기,
เครื่องดับเพลิง
깃발,
ธง
쓰레기 봉투,
ถุงขยะ
유리조각,
เศษแก้ว
안경,
แว่นตา
헤어드라이기,
เครื่องเป่าผม
구멍,
หลุม
호스,
สายยาง
철,
เหล็ก
주스 압착기,
คั้นน้ำผลไม้
열쇠,
กุญแจ
열쇠 고리,
พวงกุญแจ
칼,
มีด
랜턴,
โคมไฟ
사전,
พจนานุกรม
뚜껑,
ฝา
구명용품,
ห่วงชูชีพ
라이터,
ไฟแช็ก
립스틱,
ลิปสติก
수화물,
กระเป๋าเดินทาง
돋보기,
แว่นขยาย
성냥,
การจับคู่
우유병,
ขวดนม
우유주전자,
เหยือกนม
미니어처,
ขนาดย่อส่วน
거울,
กระจก
믹서,
มิกเซอร์
쥐덫,
กับดักหนู
목걸이,
สร้อยคอ
신문 가판대,
ที่ขายหนังสือพิมพ์
고무 젖꼭지,
จุกนมหลอก
자물쇠,
กุญแจ
파라솔,
ร่มกันแดด
여권,
หนังสือเดินทาง
페넌트,
ชายธง
액자.
กรอบรูป